สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชมเนาะโค้งสุดท้ายกันแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้วันที่29แล้วเนาะ อีก 2-3 วันเนาะลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะท่านผู้ชมก็จะออกแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาขอตัวเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนกับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับสาธุแม่ ขอ3ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ ในงวดนี้เนาะ งวดวันที่1เดือนพฤศจิกายนเนาะแม่เนาะ ขอให้ประทานตัวเลขให้ด้วยนะแม่เนาะขอให้เห็น3ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากใครเห็นคลิปนี้นะท่านผู้ชม มานี่มานี่อย่าไปนะอย่าไปนะ เป็นเลข29นะท่านผู้ชมเนาะ2992อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม2992นะเราอยู่อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ2992นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้เนาะ2992นะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เหมือน35นะท่านผู้ชมเนาะ3553เนาะ2คู่ชุดนะท่านผู้ชมเนาะ2992 3553นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับ